หน่วยบนเดินดี สูตรนี้26งวด สูตรที่1งวดที่แล้วเข้า26งวดนี่ถือว่าเริ่มที่จะ อ่อนแรงระวังด้วยนะครับ เอามาให้ดู แต่ไม่ได้เชียร์ให้เอา มันอาจจะไม่มาแล้วงวดนี้ ถ้าไม่มา5ตัวนี้ก็ให้เอา5ตัวที่เหลือ หรือจะรอสูตรต่อไปอีกสูตรหนึ่ง ที่มันเดินอยู่เหมือนกันแต่มันเคยหลุดแต่มีคนคอมเมนต์ว่าเยอะเกินไปเอาแค่สูตรเดียว บ้า พูดอะไรแบบ อุตส่าห์ให้แล้วเพื่อนก็อยากได้ตัวเองขี้เกียจ จะโง่คิดว่าสูตรมันจะเข้าทุกงวดหรือไงนะไม่มีการเลือกสูตรอื่นบ้าง คอมเมนต์คิดให้ดีหน่อยครับอย่ามาทำแบบขี้เกียจที่นี่นะอาจารย์ตอบไปแล้ว อุตส่าห์ให้ตั้งหลายสูตรเอ้ากลับไม่ได้ผลดีอีก จะเอากี่สูตรก็เลือกเอาเองครับอาจารย์ไม่แนะแนว แต่เอามาให้ตั้ง5สูตรหลัก10นะเห็นคอมเมนต์อยู่ มันน่าโมโหนะ อุตส่าห์ให้เอาเสือกบน แล้วให้น้อยก็เสือกบนอีกว่าน้อย เยอะก็เยอะเกิน เลิกเล่นดีกว่าครับไม่ต้องมายุ่งกับหวยเลย หรือไปเป็นสมาชิกซะเลยดีกว่าไม่ต้องคิดมาก เอาส่วนนี้มาดูกันต่อครับชอบหรือไม่ชอบก็ไม่อยากจะพูดมากแล้ว บางที อยากจะให้ทุกคนอารมณ์ใจเย็นๆหน่อย แต่คอมเมนต์มานี่มันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะ คนจะให้ก็ หายอยาก พอให้ไปก็ไม่มีประโยชน์มันขี้เกียจดู วิวมันถึงไม่ขึ้น มันชอบไปดูที่ให้ตัวเดียว แบบบ้าๆบอๆนู่นฟลุกเข้า ส่วน110นี่ก็รอดูครับไอ้สูตรนั้นมันยังไม่ดี อีกสูตรหนึ่ง ว่าจะโพสต์ได้ดีหรือไม่เนี่ยสูตรนั้นมันยังไม่หลุด ไอ้คนให้ก็อยากจะให้ไอ้คนเอามันก็ไม่อยากเอา มันอยากเอาแต่มันจะเอาสูตรเดียวแล้วมันโง่จริงๆนะ สูตรที่ไหนมันจะเข้าได้ดีเด่ขนาดนั้นอาจใช้สมองคิดด้วยครับ มันไม่ได้ง่ายๆเลยต้องเผื่อไว้บ้าง ไม่งั้นจะโดนกินตลอดเลยนะ196มา6วันที่5ออก519มา9อาจารย์เป็นห่วงนะถึงได้ให้หลายสูตรแล้วก็จะได้ชนเอาตัวรองด้วยนะ จะเอาสูตรเดียวสูตรเด่นนะ มันไม่ได้อย่างนั้นนะ วันที่6ออก411มา1อาจารย์ก็เคยให้สูตรตัวเดียวเหมือนกันนะ น้อยไปแล้วจะเอาไปจับคู่ที่ไหนเอ้า บ้าอีก ให้ตัวเดียวก็เสือกไม่รู้จะจับคู่ที่ไหนอีกทั้งที่ให้ตัวเดียวแต่ว่า มีให้จับอีกหลายตัวหลาย สูตรนะ ตัดปัญหาครับมาเอาตอน4 โมงเย็นน่ะได้แน่นอน วันออกนะ เด่นหน่วย ออก417มา7วันที่8ออก652มา2วันที่9 873มา3วันที่10ออก907มา7 11ออก906มา6 12ออก019มา9 13ออก903มา3 14ออก272 15ออก872มา2นี่มันเป็นสูตรปักหลักนะเข้ามาดีนะครับ จับดีๆนี่ถูก3ตัวตรงเลยนะ เพราะฉะนั้นทำตัวให้มันสมอง โปร่งค่อยๆคิดหน่อย ตัวที่17ออก530มา0 18ออก453 19ออก782 20ออก478มา8 21 812มา2 22ออก202มา2 23ออก446 24ออก951มา1 25ออก990 26ออก097มา7นี่มันยังไม่หลุด มันจะหลุดงวดไหนระวังไว้ด้วยนะ อย่าเชื่อแต่สิ่งที่ถูก สิ่งที่ถูกมันจะผิด 80257จะมาหรือไม่ก็ไม่รู้นะ อาจจะมาก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะไม่มาก็ได้ ไม่รู้คิดเอาเองครับเพราะว่าเดี๋ยว บอกไปเดี๋ยวมีปัญหาอีก ไอ้พวกปากไม่ดีมันจะบ่น เดี๋ยวเราดูสูตรที่สองว่าเป็นเลขตัวไหนนะ เอาไปดูแค่สองสูตรก็พอ ก็จะให้สัก5สูตรชนกันให้เหลือตัวเดียว เดี๋ยวมันก็บ่นอีก ไม่มันก็เผือกนะบ่น เอาสองสูตรก็พอครับ อาจารย์ก็ขี้เกียจนะบอกตรงๆเพราะว่าโพสต์ไปนี่คนดูน้อยมาก ดูแค่3คนเอง มีผู้หญิงผู้ชาย กระเทย4คนนะทอมด้วย แค่นี้เอง โอเคครับเราดูสูตรที่สองเป็นเลขตัวไหนนะ ขำๆอย่าไปจริงจังครับ อย่าเชื่อถือช่องนี้นะสูตรมันเคยเข้ามา มันอาจจะหลุด เพราะว่า บางทีก็โดน อะไรแกล้งก็ไม่รู้นะ แต่ที่ผ่านมามันก็เข้าดีอยู่สูตรนี้นะ เราดูสูตรที่สองครับไม่ต้องพูด ดูไปแล้วก็ตัดกันเอาเองนะอาจารย์ไม่ค่อยแน่แนวแล้ว ยังมีอีกหลายสูตรบางที ค่อยๆทยอยลงให้ดูครับหรือว่าขี้เกียจก็อาจจะไม่ลงเพราะว่า คนไม่ค่อยสนใจนะเพราะว่าดูยอดการชมแล้วน้อยมาก